สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ค่ะอัยการสูงสุดสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีมาตรา 112 กรณีให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้เมื่อปี 2558 มีลักษณะเนื้อหาพาดพิงถึงสถาบันค่ะซึ่งมีนัดนำส่งตัวฟ้องศาลในวันที่ 18 มิถุนายน 2567 นี้ค่ะล่าสุดค่ะ 17 มิถุนายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวจากทีมต่อสู้คดีของนายทักษิณโดยมีรายงานว่าประเด็นที่นายทักษิณจะหยิบยกมาเป็นข้อต่อสู้มีด้วยกัน 4 ประเด็นสำคัญคือ 1. ขอประกันตัวเพราะไม่มีเจตนาหลบหนีและพร้อมสู้คดีโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดทีมกฎหมายของนายทักษิณยังไม่ยื่นคำร้องขอเลื่อนนัดอัยการในการนำตัวไปส่งฟ้องต่อศาลวันที่ 18 มิถุนายนนี้แต่อย่างใดค่ะ 2. ค่ะถ้อยคำให้สัมภาษณ์ไม่ได้หมายถึงพระมหากษัตริย์คำว่า Planet Cycle ไม่เข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 3. การกล่าวหาเกิดขึ้นในยุคคสช.กระบวนการสอบสวนในยุคคสช.มีการแทรกแซงพนักงานสอบสวนไม่เป็นอิสระค่ะ 4. การได้รับพระราชทานอภัยโทษซึ่งมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 โดยเนื้อหาในราชกิจจานุเบกษาช่วงหนึ่งระบุว่ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ